โอ้ยพี่น้อง อืม โอ้ แต่มันดอกใหญ่ดอกกอมงามจ้า สวัสดีค่ะ พบกันอีกคือเก่าค่ะ กับแพรวพราวสาวอิสานชาแนลค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
จ้ามื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดช่วงบ่ายๆ
ฮ้อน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 
มา ใกล้สิบ่ายแล้วล่ะ มาหอดสวนเออมาหอดอันป่ากะสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องไป บ่เว้าหลายยายห่างไปเก็บเห็ดนำกันพี่น้องมันฮ้อน อืมพี่น้อง มาพ้อดงเห็ดนาเขียวแล้วจ้า นี่จ้าดอกงามๆโอ้หนาม อยู่ข้างนี้อีกจ้า ดอกบักนี้ อยู่ในเงาคุมไม้เลย จ้าอีกดอกนึง เหยียบมันแม่ตอนเขามาแม่ อันนี้สิคิดว่าเป็นเห็ดอันใดเนาะพี่น้องเอ้ยเออเห็ดทานจ้าพี่น้อง แต่มันดอกใหญ่ดอกกอมงามจ้า พุ่นน่ะ รุ่นนี้ขายได้ดีจ้าแต่ถ้ารุ่นดอกเฒ่าๆหลายน่ะขายยาก อันนี้เห็นเห็นเอื่อยแล้วเอาไปขายดอกจ้า ถ้าดอกแบบนี้น่ะขายง่ายจ้า แต่แพรบ่เคยขายเห็ดทานจักเทื่อจ้ะ เห็ดหาด เห็ดหน้าแหล่จ้าพี่น้อง หมู่นี่มีจักดอกนี่ ห้าหกดอกจ้า เอามีดจิ้ม อืมจะได้ขายยาวกว่า ข้างนี้จ้า กำลังดอกปุลุ นี่จ้ะเบิ่งเห็ดข่าดอกนี่ โอ้ ดอกใหญ่แท้พู้นน่ะ หมวกกันน็อกหน่อยอันนึง เห็ดกอ คิดว่ามาพอเห็ดทาน หมู่หนึ่ง เห็ดทาน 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 เจมกแล้วถามมาพอเห็ดหยัง ก็เลยว่าน่าสิเป็นเห็ดทานสนอก พู้นนะจ้ะ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก เดี๋ยวเก็บก่อน ได้ยินเสียงคนมาละ ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกหมู่นี้ นี่ เห็ดทานดอกไงพี่น้อง ว้าว มาเก็บบัดนี้ อืม อู้ ดอกเบลอเลย นี่อีกว่านี่ ดอกงามๆเด้ ช่วงนี้ถ่ายคลิปนี่บ่ค่อยได้วางมือถือเลยเด้อ บ่ค่อยได้วางกล้องเด้พี่น้อง มันนั่น พื้นที่มันบ่เอื้ออำนวยนะจ๊ะ ทานอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้แต่ของดำมื้อนี้ เอาแซ่บคือกันนั่นละ เห็นขี้ลายๆจังซี่ บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ บ่ได้เน่าเด้อนี่ โอ้ ดอกนี่แหม อลังการงานสร้างเต็มฝ่ามือเลยพี่น้อง เจมุกแล้วเคลียร์ไปให้เก็บจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ งามคัก เฮ็ดนาแลนาเขียว เฮ็ดนาเขียว อันนี้รุดแล้วนี่ นอนแองแรงอยู่นี่ นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องให้เบิ่งสภาพป่า หกอีกคือเก่า <laughs> บ่หกกับบ่แม่นป่าเห็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปพุ่นค่ะ เฮาสิบูป่านี่ล่ะไป อันนี้เห็ดข่า พ่อ พ่อแล้วว่าคันเห็ดข่าขายาวเอามาโหลดว่าซั่น เพิ่นว่ามันแซ่บอยู่ว่าซั่น นี่จ้ะ ขาใหญ่ขายาวพร้อม มีสองดอก แล้วแต่คนกินบ่กินจ้า โอ้ ดอกบักใหญ่ อุ้ย นี่แหละที่อยากได้ โอ้ยพี่น้อง โอ้ปาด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 บ่เคยเจอดอกไงปานนี้จักเทื่อ ปาดติโถ พี่น้อง พี่น้อง เต็มมือเลยจ้ะ มีสองดอกอยู่นำกันน่ะ อืม ตัวสะอ่อน จับค่อยๆ มาจ้ะ ดอกแข็งดีดีจ้ะข้างในขาวงามดี โอ้ ปาด เต็มองค์มือเลยพี่น้อง ขาก็แข็งดีจ้ะ เห็ดนาเขียวมีดอกเดียว แต่ว่าดอกงามอยู่ เห็ดนาเขียวสองดอก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อุ้ยเหี่ยซ้ำพี่น้อง มันเป็นบวกด้วยมั้งนี่นะ พี่น้อง หันมาทางนี้อีกจ้ะ เห็นบ่จ้ะ มันเป็นบวก เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ลายตาบ่บุ นี่จ้ะ จิ้มเอา กำลังผลขึ้นมา ทางนี้อีกจ้ะ บ่รู้ว่ามีจักดอก สองดอก ดอกแข็งดอกแตก นี่มันบ่ขึ้นมา อยู่ในดิน
ถืกฝนมันบ่ถืกฝน
มันบ่ถืกฝน อ๋อเข้าใจแล้วมันติดไอ้นี่ มันติดหากไม้อะมันก็เลยบ่ขึ้น โอ้ ที่จริงเขาดอกสวยอยู่เด้ อุ้ยสามดอก เห็นบ่ฝนบ่ตกใส่อ่ะ เขาขึ้นบ่ได้นะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่หมกเบิ่งดูล่ะ เฮ็ดตุปูอยู่ เออ
อืม
เออคุณน่ะ แบบนี้จิ้มเอาแบบนี้ก็ได้นี่พี่น้อง งามคือกันจ้ะ นี่ นี่อีกแล้ว นี่น้อยตุกปุก อืม จ้า มีดอกเดียว มีดอกเดียวโคโล เอ้าอยู่ไกลเท่าล่ะ มันสั้น นี่จ้าพี่น้องมือนี่ มาสวยๆจ้ามาแบบฟ้าวๆเพิ่นโทรมาว่ามีคนมาหาว่าซั่นจ้าก็เลยสิฟ้าวกลับเนาะตอนนี้ก็บ่าย บ่ายสองนี่ล่ะพี่น้องหาเห็ดอยู่ชั่วโมงกว่าๆจ้า ส่วนสิลงส่วนสิย่างเนาะเอ้า ได้ซ้ำนี่ล่ะได้พอได้แกงอยู่จ้ามื้อนี้
แกงใหญ่หนึงพู้นแหล้ว
เออแกงใหญ่หนึ่งพุ่นล่ะสะอ่อนเห็ดกอดอกนี้ยังวะมึงเนี่ย เนี่ยจ้า มันใหญ่คักอีหลีเด้อยู่นำกันสองดอกพุ่นน่ะจ้า พี่หมกก็เห็นดอกหนึ่งดอกบักใหญ่ อะสำหรับ
มันบ่มีเวลาบ่มีเวลาหาเนาะ
ฮะ แม่นเฮาบ่มีเวลาหาคันมื้อนี้เฮาบ่ฟ้าวนี่ไปหานี่ได้อีกสองตาคือเก่าพี่น้อง
ครับ
อ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็ฟ้าวกลับบ้านสิเมื่อก่อนบัดทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรวนำเด้อคันสิติชมอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้จ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ